กลับเข้าสู่เบรกที่สองนะคะ อย่างที่ตอนแรกบอกไว้แล้วค่ะว่า เดี๋ยวเมื่อเบรกนี้เนี่ยโบจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมว่า ขั้นตอน การที่ไปทำหน้าเนี่ยไปทำกันที่ไหนทำอะไรยังไงกันบ้าง มีห้องอะไรบ้างนี้ค่ะเบรกนี้ค่ะเดี๋ยวเราได้รู้กันแต่ตอนนี้เนี่ย เราอยู่ในห้องของคุณหมอนะคะ
คุณหมอค่ะ
ก็คือเป็นห้องที่เวลาคนไข้เข้ามาใช่ไหมคะเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาปรึกษาปัญหาต่างๆในห้องนี้กับคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คุณหมอทำงานแต่ห้องนี้ห้องเดียวเลยไหมหรือว่าก็ต้อง
ก็ ห้องจะเป็นห้องที่ไว้ตรวจนะครับ แล้วก็
ไว้ตรวจนะคะ
ตรวจเสร็จแล้วก็จะมีแล้วแต่ว่าเคสไหนจะทำทรีทเมนต์หรือทำการรักษาด้วยวิธีไหนก็จะมีย้ายไปตามห้องต่างๆครับ
อ๋อ แต่โดยหลักก็คือคุณหมอก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะปรึกษาปัญหาต่างๆปุ๊บเนี่ยทุกท่านมาปุ๊บเนี่ยมาปรึกษาปัญหาเรื่องผิวหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องปรึกษากับคุณหมอที่ห้องนี้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วพอรู้แล้วว่าเอ๊ะตัวมีปัญหาเรื่องอะไรต้องทำยังไงบ้างแล้วก็ถึงจะย้ายไปแต่ละห้องใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะก็จะมีทีมงานพาขึ้นไปค่ะ
อ๋อ งั้นเอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวคุณหมอติดธุระอะไรหรือเปล่าเอ่ย
ก็เอ่อวันนี้ก็เป็นวันทำงานของหมอวันหนึ่งก็อาจจะมีคนไข้ไปไปมาๆอยู่ครับก็จะมีรอตรวจบ้างแล้วก็รอทำทรีทเมนต์บ้าง
อ๋อ ค่ะค่ะก็น่าเสียดายนะเพราะว่าคุณหมอต้องติดตรวจ
ค่ะ
คนไข้
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวไงก็เดี๋ยวเราลาคุณหมอกันเลยดีกว่าแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณหมอค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้อง treatment ใช่ไหมคะพี่โป
ค่ะ
เป็นห้องอะไรทำ treatment
ค่ะห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องทรีทเมนท์ที่เอาไว้สำหรับ แปะยาชา
แปะยาชา
ค่ะ
เอาไว้แปะยาชาทำไมไว้แปะยาชา
ก็คือหมายถึงว่าอย่างปกติเนี่ยคนไข้บางเคสใช่ไหมคะที่ต้องการรักษาเกี่ยวพวกริ้วรอยใช่ไหมคะที่มีปัญหาแบบริ้วรอยตื้นๆโดยที่กลัวเรื่องการศัลยกรรม
ค่ะ
เราก็จะมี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 เทคนิคโดยการที่คุณหมอเนี่ยจะฉีดนะคะแล้วก็ คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะอาจจะกลัวเจ็บนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวเข็มเราก็จะมีเทคนิคโดยการที่แปะยาชาเพื่อไม่ให้คนไข้รู้สึกอะไรเลยค่ะแล้วคุณหมอก็จะเริ่มต้นการรักษา
แต่เมื่อกี้พี่ปุ๋มมีศัลยกรรมด้วย
ค่ะ ไม่ค่ะคือหมายถึงว่าคนไข้ส่วนใหญ่บางคนกลัวศัลยกรรมไหมคะกลัวศัลยกรรมกลัวการผ่าตัดเราก็จะมีมีเทคนิคใหม่ๆเข้ามาเพื่อจะรองรับตรงนั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันต่อดีกว่านะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ต่อมาเป็นห้อง ห้องหัตถการนะคะ
ค่ะ
เข้าไปเลยนะคะพี่ปูไว้ทำอะไรอะคะห้องนี้
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ห้องหัตถการเชิญค่ะ
โอ้โหมีเครื่องไม้เครื่องมือด้วยค่ะ
ค่ะก็ห้องหัตถการนี่นะคะก็จะเป็นห้องที่เอาไว้ คุณหมอจะทำการฉีดแล้วก็ รักษาค่ะ แล้วก็เราก็จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า
ใช่นี่คือเครื่องอะไรอะคะครู
ค่ะเป็นเครื่องเลเซอร์ค่ะชื่อ ซี ไอ ซี ยู ใช้
ซีไอ ซี ยู เป็นเครื่องเลเซอร์
ใช่ค่ะตัวนี้เนี่ยจะใช้รักษาเกี่ยวกับพวกหลุมแผลเป็นเป็น เทคโนโลยีใหม่อะค่ะ
อ๋อแสดงว่าที่นี่ก็มีหมดเลยตั้งแต่ รักษาริ้วรอยรอยแผลเป็น
ค่ะ
สิวฝ้ากระจุดด่างดำทรีทเมนต์ทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ในห้องนี้ที่เห็นคือมีเครื่องนี้แล้วกับเครื่องนี้นี่เหมือนกันไหมคะ
ค่ะ ไม่เหมือนกันตัวนี้นี่จะเป็นตัวที่เอาไว้เป่าลมเย็นนะคะเพื่อเพื่อ ทำให้ความความร้อนที่วิ่งลงไปที่ผิวเนี่ยลดน้อยลงเบาลงแล้วคนไข้จะไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกร้อนนะคะอาจจะมีนิดหน่อยอุ่นๆที่ผิวอะค่ะ
อ๋อนี่คือต้องใช้คู่กับเลเซอร์
ใช่เราใช้คู่กับเลเซอร์ค่ะ
พอเป่าอ๋อถ้าเลเซอร์มันจะร้อนๆอย่างนี้นะคะแล้วนี้เป่า
ใช่ค่ะร้อนๆที่ผิวแต่ตัวนี้จะทำให้ตรงนั้นน่ะ น้อยลงลดลงความร้อนลดลง
แล้วเครื่องนี้ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้อีกแล้วใช่ไหมคะ
ก็จะทำได้อย่างคือจะเป็นเครื่องทำความเย็นที่ติดลบประมาณ สี่องศาเนี่ยค่ะลบสี่องศาคือไปกระตุ้นพวกคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิว
อ๋อ
ค่ะ
ความเย็นตรงนี้จะช่วยไปกระตุ้นคอลลาเจน
ค่ะ
โอ้ไฮเทคมากๆค่ะ
ค่ะทำให้ผิวเราสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เนาะงั้นเดี๋ยวไปห้องอื่นต่อดีกว่าไปดูเครื่องไม้เครื่องมือในห้องอื่นต่อนะคะไปเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวพี่อยากจะโชว์เครื่องมือตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โอเคเชิญเลยค่ะอันนี้จะเป็นห้อง
ค่ะ
วี ไอ พี หนึ่งนะคะ
ห้อง วี ไอ พี หนึ่ง
ค่ะ
นี่ใช่ไหมคะที่ปู่บอกจะโชว์
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นไอเพา
พูดแล้วภาคภูมิใจมาก
ไอเพาค่ะเป็นเลเซอร์ตัวหนึ่งที่
ค่ะ
พี่ค่อนข้างชอบในเรื่องของ
แสดงว่าพี่ปูใช้หลายครั้งแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะเรื่องของ rejuvenation เรื่องของ hair remover แล้วก็เรื่องของกระ
ค่ะ นะคะอย่างที่ปู่บอกว่าเอ๊ะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่ว่า
ใช่ค่ะ
ทำให้เป็นจุดเด่นของทางร้านใช่ไหมที่บอกว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของทางร้านที่ค่อนข้างที่จะ พร้อม
จริงๆแล้วมันมีหลายตัวค่ะแต่ว่าด้วยด้วยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบชอบ ชอบเครื่องนี้เป็นพิเศษเพราะว่า พอทำเสร็จสองสามวันหน้าก็ใสแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่อนข้างเร็วแล้วก็ทันใจแล้วก็ผลข้างเคียงหลังจากการที่เราใช้เครื่องตัวนี้ก็ไม่มีนะคะ
ไปต่อกันเลยไหมพี่ปูยังมีอีกหลายห้องมีอีกหลายเครื่องมือไปกันเลยค่ะ
ดีค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ นี่จะเป็น วี ไอ พี สอง นะคะ คืออันนี้ห้องนี้เนี่ยพี่จะโชว์ เครื่องมือใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเมื่อเดือนที่แล้วตัวนี้เนี่ยคือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราเนี่ยจะกังวลเรื่องริ้วรอยใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
เราก็ริ้วรอยเล็กๆรอบดวงตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่รองรับปัญหาตรงนั้น
ไอ้พวกริ้วรอยเล็กๆรอบดวงตาอะไร
ค่ะใช่แล้วก็พอทำเข้าไปเสร็จนะคะประมาณสามวันจะเห็นว่าผิวเราเนี่ยฟูขึ้นอิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็ ผิวเนี่ยจะเหมือนก้นเด็กเลยค่ะถ้าทำติดกันสามครั้งนะคะ
ว้า ว พร้อมจริงๆการจัดตกแต่งห้องเลยก็สบายด้วยนะคะเหมือนบ้านอย่างที่พี่ปูบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
จัดให้รู้สึกว่าลูกค้าเข้ามาแล้วเหมือนบ้าน
ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวไปดูห้องอื่นต่อเลยดีกว่า
ค่ะก็ห้องต่อไปก็จะเป็นห้อง
นะคะ
วี ไอ พี สาม นะคะ
วี ไอ พี สาม นะคะ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
นี่เป็นห้อง วี ไอพีสาม
วี ไอ พีสาม ค่ะห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ทำเกี่ยวกับ
เหมือนโรงแรมเลยค่ะเตียงใหญ่เลย
ตัว ค่ะ จะเน้นเรื่องทำตัว
อ๋อไม่ได้มีทำเฉพาะหน้าใช่ไหมคะ
อืม ค่ะจะมีตัวด้วยแต่ตัวเนี่ยแบรนด์เนี่ยที่เราเอามาเนี่ยจะเป็นสปาเซนเป็นแบรนด์ที่เรานำเข้าจากสเปน น้ำมันของเขาเนี่ยจะค่อนค่อนข้างหอมแล้วติดตัวนะคะสองชั่วโมงผ่านไปก็ยังหอมอยู่เลยแล้วก็ไม่ระคายเคืองผิว
อ๋อ
ก็ห้องต่อไปก็จะเป็นห้อง วี ไอ พี ห้า นะคะห้อง
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะ
เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเห็นเล็กๆจิ๋วๆตรงนี้นะคะแต่ทำออกมาแล้วคนไข้ชอบมากเพราะว่าจะเป็นการผลักวิตามินเข้าไปที่ผิวโดยที่
หรอ
เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยแต่พอทำเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ผิวเราจะใสขึ้นผ่องขึ้น
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแวะเวียนมาลอง
ค่ะ
แวะมาได้นะคะมีใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆค่ะนะคะ โอ้ท่านผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแต่ละห้องแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือแต่ละชิ้นนะคะต้องบอกเลยว่าทันสมัยมากๆนะคะพี่ปูรวมไปถึงการจัดตกแต่งร้านนะคะได้แบบ
ค่ะ ค่ะ
มีสไตล์จริงๆสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวให้พี่ปูฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนะคะที่ชมอยู่แล้วอยากจะ
ค่ะ
ทำธุรกิจแบบนี้หรือสำหรับบางท่านที่คิดกำลังจะลงทุนทำธุรกิจแบบอื่นก็แล้วแต่นะคะให้ฝากไว้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วการทำธุรกิจเนี่ยถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะคะถ้าเรามีความตั้งใจจริงในการที่เราจะทำอะไรนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือประสบการณ์นะคะแล้วก็การหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าเรามีสามสิ่งนี้นะคะเราก็มีความตั้งใจที่จะทำอะไรเนี่ยพี่เชื่อมั่นว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะประสบความสำเร็จค่ะ
ร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ปกติแล้วเราจะปิดทุกวันจันทร์นะคะแล้วก็อังคารถึง
ค่ะ
วันอาทิตย์เนี่ยเราจะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มค่ะ
อยู่ตรงบริเวณ
อยู่ตรง ถนนพังงาค่ะ
ตรงเยื้องๆกับ
ตรง ร้านหน้าคุณจี๊ดค่ะ
ร้านหน้ายอดผักที่หลายๆท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะก็สามารถแวะมาได้
ค่ะ จะโทรเข้ามาที่ศูนย์
โทรมาได้
เจ็ด หก สอง ห้า แปดเก้าเจ็ด นะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะท่านผู้ชมก็หมดเวลาของโบลงแล้วนะคะ สามารถติดตามชมรายการสาระศิลป์กันได้ใหม่ในเทปหน้าค่ะ ว่าโบจะพาท่านผู้ชมนะคะไปรู้จักกับอาชีพอะไรที่น่าสนใจ แต่ก่อนจากกันไปค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ kpp Cable ที วี Idea D Wedding Studio พี ดี Relation Shop Phuket Television Media และกิตติศิลป์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบและก็พี่ปูต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ